สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับกุหลาบไร้หนามนะคะ กุหลาบไร้หนามหรือดอกลิเซียนทัสนะคะ เป็นกุหลาบที่แบบว่าไม่มีหนามไร้หนามมีความสวยงาม บางคนก็จะเรียกว่ากุหลาบไร้หนามค่ะ กุหลาบไร้หนามนะคะ หรือลิเซียนทัสนี่ก็เป็นไม้ที่มีอยู่ในอุณหภูมิพื้นที่ปลูกก็ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ชอบแดดรำไรปลูกด้วยวิธีการเพาะเม็ดค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงที่ปลูกก็คือสิงหาค่ะ แล้วก็กระทั่งอายุได้ สี่ถึงห้า เดือนก็ใช้สเปรย์นะคะในการฉีด ช่วงที่ออกดอกก็พฤศจิกาธันวามกรานะคะ ก็เป็นไม้ที่มีดอกสวยค่ะ ลิเซียนทัสนี่นะคะก็จะมีหลากหลายสีนะคะ มีสีขาวสีชมพู และแต้มสีช่วงปลายนะคะ ลักษณะดอกลิเซียนทัสจะเหมือนกุหลาบ ไม่มีกลิ่นหอมและไร้หนาม แต่ช่วงดอกก็จะมีประมาณ แปดถึงสิบ ดอก ในกระถางหนึ่งก็จะทยอยออกนานประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หลังกลีบร่วงโรยสามารถเลี้ยงเป็นไม้ใบได้อีกสามเดือนจากนั้นจะเริ่มยืนต้นตายนะคะ เป็นไม้ที่ดอกติดอันดับหนึ่งในสิบนะคะ ของโลกราคาซื้อขายในประเทศก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงร้อยถึงสองร้อยบาทนะคะ ตามสีและขนาดของต้นค่ะ ก็เป็นไม้ที่แปลกนะคะ นานๆครั้งปีหนึ่งจะได้เห็นที ก็เป็นกุหลาบไร้หนามที่มีความสวยงามและก็ช่อดอกมีเยอะมากมายค่ะ ก็เป็นไม้ที่คนนิยมประดับแล้วก็เป็นไม้ที่ใช้อากาศหนาวจริงๆนะคะ ในการเลี้ยงดู แต่ก็ความสวยก็สมกับการรอคอยค่ะ เพราะว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวค่ะ ก็ถามว่าดูแลยากไหมก็ไม่ยากนะคะ ช่วงที่เขาออกดอกเราก็รดน้ำนะคะ วันละครั้งขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ